สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Rich Crypto นะครับ วันนี้ก็ตลาดเริ่มกลับมาแดงเป็นปกติแล้วแล้วกันนะครับ ก็มองว่าอย่างนั้นนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของตัวแรกเลยนะครับ ดัชนีราคาของดอลลาร์นะครับ น่าจะวันนี้ที่โดนทุบเนี่ย คิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับดอลลาร์นะครับ เพราะว่าดอลลาร์ก็ร่วงลงมาตั้งแต่ช่วงเช้าเหมือนกันนะครับ ก็ดูแล้วท่าทางไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับดอลลาร์ ดอลลาร์ช่วงนี้ก็เริ่มที่จะ drop ลงไปพอสมควรแล้วนะครับ ก็หวังจะให้มันลงไปเรื่อยๆนะครับอ่ะส่วนต่อมานะครับ Bitcoin Dominance นะครับ ถ้าเรามาดูสำหรับ Bitcoin Dominance เนี่ย ก็วันนี้ก็มีการพยายามเด้งกลับขึ้นมาเนาะ แต่ว่าพอเบรกแนวต้านไม่ได้ปุ๊บร่วงลงมาก็โดนแรงเทขายนะครับ ส่วนลูกก็โดนลากลงไปด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็ถ้า Bitcoin มันจะตายหรือมันจะไม่ตายมันก็ขึ้นอยู่กับวาฬนั่นเองนะว่ามันจะฆ่ากันเองทำร้ายกันเองหรือเปล่านะครับ ก็ไหนๆก็อุตส่าห์เกือบจะเบรกแนวต้านออกมาได้แล้วเนี่ยนะครับ ดูสังเกตตรงเนี้ยอุตส่าห์เกือบจะเบรกได้แล้วนะครับ ก็กลับขึ้นไปใหม่นะครับครับกลับขึ้นมาอยู่บนแนวต้านเหมือนเดิมนะครับอ่ะแล้วก็ตอนนี้ถ้าดูจากสัญญาณนะครับ สี่ ชั่วโมงเนี่ยมีการทำ lower low ลงมานะครับ ก็คือตรงนี้คือยืนไม่อยู่ก็ลงมา lower low ตรงนี้นะครับ พอวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ตรงนี้ก็เริ่มเด้งกลับขึ้นมา นึกว่าจะกลับขึ้นมายืนอยู่บนแนวรับได้ก็ไม่ได้นะ ก็ลงมาใหม่นะครับ ทีนี้ไอ้เส้นแดงด้านล่างตรงนี้มันเคยเป็นจุด lowest ของ btc นะครับอ่ะถ้าให้ดูอ่ะตรงนี้คือจุด lowest ของมันนะครับ เส้นแดง ตรงนี้ก็คิดว่าเดี๋ยวคงจะต้องลงมาอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เพื่อแตะ lowest แล้วค่อยปั๊มขึ้นไปนะครับ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าหลุดเส้นแดงนี้ลงไปนี่ btc อาจจะตายไปเลยก็ได้นะครับในปีหน้า เพราะว่าในอดีตตรงนี้ถ้าให้เรามองเนี่ยมันลงแตะจุดนี้ปุ๊บมันเด้ง มันลงแตะจุดนี้ปุ๊บมันเด้งนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับคิดว่าเดี๋ยวมันน่าจะลงมาแตะอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยขึ้นนะครับ ตรงนี้ให้นับก็คือเป็นอ่าเป็นขาลงชัดเจนมากนะครับ ไม่สามารถเบรก อาร์ เอส ไอ โซน ห้าสิบ ไปได้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็เบรกไม่ได้ พอเบรกไม่ได้ก็โดนลากลงนะครับ ก็ btc Dominance ก็ยังเหลือเวลาอีกสักประมาณอ่าคิดว่าประมาณไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นะครับ ที่จะลงแตะ bottom ตรงนี้ ยังไงในสัปดาห์นี้เนี่ยคิดว่าน่าจะต้องลงแตะเร็วๆนี้นะครับ แล้วหลังจากลงแตะเนี่ยจะเป็นการปั๊มแรงๆกลับขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าทุกครั้งที่ลงแตะตรงนี้สังเกตนะ อันนี้คือปั๊มขึ้นเลยนะครับ ปั๊มขึ้นมา พอจุดนี้เหมือนกัน พอลงแตะปุ๊บ ตรงนี้อาจจะมี sideway นิดหน่อย แล้วก็ค่อยๆไต่กลับขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็เกือบแตะนะครับ แล้วก็ปั๊มขึ้นมาก่อนนะครับ ยังไม่แตะ ยังไม่สุดมันเลยเอาลงต่ออีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ Bitcoin บ้างนะครับ ใน Bitcoin เนี่ยในภาพรวมนะครับ ก็ยังอยู่ในกรอบ sideway นะครับ ยังอยู่ในกรอบ sideway ของเทรนด์อ่า เทรนที่ร่วงลงมานะครับ ยังไม่สามารถที่จะเบรกขึ้นหรือลงไปได้นะครับ พอแตะตรงนี้ปุ๊บก็โดนลากลงมานะครับ ยังดีที่ยังยืนอยู่ในโซนแนวประนะครับ เส้นประสีฟ้าอยู่นะครับ ยังมีเส้น เอ็ม เอ ร้อยมารับเอาไว้อยู่นะครับ ตรงนี้ก็มองว่าถ้ายังไม่หลุดตรงนี้นะครับ แล้วก็กราฟ สี่ ชั่วโมงเนี่ยเริ่มเปิด doji สองแท่งตรงนี้อาจจะเป็นสัญญาณกลับตัวกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะครับ สี่หมื่นห้า สี่หมื่นเก้า ห้าหมื่น โซนนี้นะครับ แล้วก็อาจจะไปทดสอบแถวๆ ห้าหมื่นหนึ่งพัน อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเบรกไม่ได้อาจจะใช้เวเอาข้างๆตรงนี้แล้วค่อยๆไต่กลับขึ้นไป แต่ถ้าหากหลุดโซน สี่หมื่นแปดพัน ตรงนี้นะครับ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย แปดพันหกร้อย ตรงนี้นะครับ อาจจะได้ลงมาทดสอบด้านล่างตรงนี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ทีนี้ในส่วนภาพรวมที่ผมมองเอาไว้ตอนนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ย btc เนี่ยนะครับ น่าจะกำลังทำ pattern คล้ายๆ Cup and Handle อยู่นะครับ เพราะดูจากโค้งตรงนี้ที่ผมลองวางดูนะครับ ก็ตรงนี้ถ้ามันหลุดลงมานะครับ แล้วกลับตัวขึ้นไปได้นะครับ อาจจะทำโค้งตรงนี้กลับขึ้นไป แล้วก็ยึกยักยึกยักแล้วค่อยขึ้นต่อก็ได้นะครับ อีก pattern หนึ่งที่มองเอาไว้นะครับ ก็คืออ่าจะเป็นตัวนี้นะครับอ่ะอันนี้คือ pattern ที่เรามองอยู่ตอนนี้ คือมันทำโค้งตรงนี้ พอแตะ ห้าหมื่นสองพัน ปุ๊บลงมานะครับ พอลงมาเสร็จชนเส้นประตรงกลางเห็นไหมครับ มันชนเส้นประตรงกลางอ่ะแล้วก็อาจจะทำเป็นทรงอ่า head and shoulder ตรงนี้นะครับ ถ้าสังเกตอ่ะตรงนี้จะสังเกตว่าตรงนี้เป็น head and shoulder ก็ได้นะครับ หรือจะมองว่าเป็น cup and handle ก็ได้นะครับ ก็มีโอกาสที่มันจะเบรกกลับขึ้นไปแรงๆนะครับ ที่โซนบริเวณแถวๆ ห้าหมื่นแปดพัน ตรงนี้นะครับ ก็มีความเป็นไปได้อยู่นะครับอ่ะทีนี้ก็ส่วนต่อมานะครับ ก็ถ้ากรณีที่มันดันเบรกหลุด ห้าสิบ ตรงนี้ลงไปนะครับ มันอาจจะกลายเป็นทรงนี้แทนนะครับ ตัวนี้คือจุดที่คิดว่าเป็นตัวที่อันตรายพอสมควรนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น cup เหมือนกันนะครับ แต่พอ break cup ปุ๊บไปต่อไม่ได้นะครับ break cup ไปต่อไม่ได้ หลุดโซน ห้าสิบ อาร์ เอส ไอ ลงไป เมื่อไหร่ที่มันหลุดลงมาตรงนี้เนี่ยนะครับ อาจจะมีการกลับขึ้นมา retest ตรงนี้ครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ามัน retest ไม่ผ่านโซนตรงกลางนะครับ เส้นประตรงตรงกลางโซนนี้นะครับ ถ้าลงไปหลุดตรงนี้นะครับ ขึ้นมา retest ตรงนี้ไม่ผ่าน อันนี้สัญญาณอันตรายนะครับ อาจจะร่วงลงมาข้างล่างที่ สี่หมื่นห้าพัน แถวนี้อีกหนึ่งรอบก็ได้นะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ก็มีความเป็นไปได้อยู่สองอย่าง ก็คือตรงนี้จะกลับตัวอย่างนี้นะครับ หรือถ้าลงมา retest นะครับ แล้วลงไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ ดังนั้นตรงนี้ต้องระวังไว้หน่อยนะครับสำหรับตัว pattern ก็ เท่าที่ดูน่าจะมีอยู่สองตัวที่ที่ค่อนข้างจะมีความเป็นไปได้อยู่ก็คือ มีสองทางเนาะทางหนึ่งคือโค้งกลับขึ้นไปแล้วก็ retest ใหม่แล้วก็ขึ้นไป กับอีกตัวหนึ่งก็คือลงมาแล้วก็พยายามขึ้นแต่ไม่ผ่านโซนแนวเส้นประตรงนี้แล้วนะครับก็ลงไปแทนนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ ต้องมารอดูกันว่ามันจะมาใน pattern ไหนนะครับ ส่วนของการเบรกของมันออกมาจากเทรนขาลงตรงนี้นะครับการเบรกของมันออกมาถ้าเราสังเกตเนี่ย มันยังมีโอกาสนะครับที่ อาจจะเกิดการลงมา retest ตรงนี้นะครับ retest ตรงนี้แต่ว่าถ้า retest ขึ้นมาแล้วไม่ผ่านตรงนี้มันก็อาจจะลงไปอย่างนี้ต่อก็ได้นะครับ หรือ ถ้ามันไม่ retest นะครับไม่ลงไม่หลุดลงไปต่ำกว่านี้นะครับมันก็อย่างที่ผมบอกก็คือมันจะโค้งอย่างนี้นะครับแล้วก็อาจจะยึกยักยึกยักแล้วก็ดันตัวขึ้นไป นะครับ ก็คิดว่ายังไงภายในหนึ่งสัปดาห์น่าจะรู้นะครับว่า จะหมู่หรือจ่านะครับในช่วงปีใหม่และหลังปีใหม่เร็วๆนี้ก็น่าจะได้เห็น กันว่าเป็นยังไงนะครับส่วนในทฤษฎีอีกอันนึงก็คือตัว bump and run นะครับตัวนี้ถ้าเราสังเกตนะครับในอดีตเนี่ยนะครับเวลามันเบรกตรงนี้นะครับมันก็จะดันกลับขึ้นไป ทีนี้ตัว pattern ปัจจุบันนะครับเราจะสังเกตว่าตรงนี้ btc ขึ้นมาทำ high นะครับเสร็จปุ๊บมันลงไปนะครับ พอลงไปเสร็จตรงนี้พยายามเบรกขึ้นมานะครับแล้วก็ลงมาทดสอบแนวต้านนะครับพอลงมาทดสอบแนวต้านเสร็จก็อาจจะเด้งกลับขึ้นไปนะครับเหมือนในอดีตตรงนี้นะครับ ก็ btc ดันขึ้นมานะครับ แล้วก็อ่าล่วงลงมานะครับพอล่วงลงมาเสร็จก็พยายามกลับขึ้นมาพอเริ่มเบรกแนวต้านได้นะครับเบรกแนวต้านได้ก็ลงมาทดสอบเส้นแนวรับตรงนี้นะครับพอทดสอบแนวรับสำเร็จปุ๊บก็อาจจะดันกลับขึ้นไปดังนั้น ก็มาลุ้นว่าตรงเนี้ยนะครับจะสามารถที่จะ bump and run ตรงนี้แล้วก็ ทดสอบแล้วก็เด้งกลับขึ้นมาอย่างนี้ได้ไหมนะครับซึ่งถ้าหากไม่ได้นะครับตรงนี้จุดที่ผมกลัวเอาไว้อีกหนึ่งจุดที่ผมเคยเตือน หรือเคยบอกทุกคนเอาไว้เนี่ยนะครับ สิ่งสำคัญของ btc ตอนนี้เลยนะครับ ถ้า มันไม่สามารถยืนเหนือเส้น ตรงนี้นะครับ ห้าหมื่นสองพัน นะครับ เราอาจจะได้เห็น ตรงนี้ทำ Head and Shoulder อีกหนึ่งจุดก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ กราฟมันอาจจะวิ่งอยู่ตรงนี้ปื๊ดเราไม่ผ่านนะครับพอไม่ผ่านลงตรงนี้เสร็จเกิดอะไรขึ้น เกิดเบรกตรงนี้ขึ้นมานะครับตรงนี้อ่ะเกิดเบรก โซนนี้นะครับมันจะเกิดการทำ Head and Shoulder ที่ค่อนข้างจะใหญ่และรุนแรงมากนะครับกรณีที่เบรกลงตรงนี้ก็คือตายยั้งเขียดนะครับแต่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะลงไปขนาดนี้นะครับอันนี้แค่แค่ภาพ ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นแล้วกันนะครับส่วนอีกอันนึงนะครับอีกมุมหนึ่งที่จะเป็น Head and Shoulder ได้ก็คืออาจจะเป็น แบบนี้นะครับ พอมันขึ้นมา อ่า สักประมาณหนึ่งนะครับแถวๆ ห้าหมื่นแปดพัน ตรงนี้นะครับ ก็อาจจะทำ head and shoulder ตรงนี้นะครับ แล้วก็ร่วงลงมาแถวนี้ก็ได้ นะครับ อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ เทรดอย่างระมัดระวังแล้วก็ต้องอ่าควรจะหาจุด take profit เรื่อยๆนะครับ ก็อย่าไปถือมันมากนะครับ เพราะว่ามันนี่เกมเดี๋ยวนี้ถือไปเดี๋ยวราคาก็ลงมาที่เดิมนะครับ ก็ระวังไว้หน่อยก็ดีนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของเหรียญ KUB กันบ้างนะครับ เหรียญ KUB วันนี้เนี่ยนะครับ ก็ตามเป้านะครับ ก็ใครจะแก้ผ้าอะไรยังไง <laughs> ก็ อย่าลืมไปแก้บนนะครับ ผมก็เห็นแล้วว่ามันน่าจะผ่านขึ้นไปแหละนะครับ ก็พอเบรกโซนห้าร้อยได้นะครับ มันก็ปั๊มขึ้นไปเลยนะครับ ปั๊มขึ้นไปที่ห้าร้อยแปดสิบนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีแรงเท ออกมาเรื่อยๆนะครับ เทออกมาเรื่อยๆ เมายังไม่รู้อะไรนะครับ ก็ดันลากมันกลับขึ้นมานะครับ ก็อาจจะเห็นว่าเอ้ย จากห้าร้อยแปดสิบลงมาหนึ่งร้อยยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเก็บได้แล้วนะครับ จริงๆโซนเก็บของจริงเท่าที่ผมมองก็น่าจะเป็นโซนสี่ร้อยสี่สิบตรงนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบเพราะว่าตรงนี้มันวิ่ง sideway มาสักพักหนึ่ง นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Fibo เนี่ยจริงๆมันอยู่ที่โซนประมาณสี่ร้อยแต่มันลงมาไม่ถึง นะครับ ซึ่งเป้าจริงๆที่มองไว้เนี่ยหลังจากเบรกห้าร้อยได้คิดว่าน่าจะเกือบขึ้นไปถึงหกร้อยยี่สิบเอ็ดแต่ว่าน่าจะมีสัญญาณการเทขายลงมาก่อนนะครับอาจจะมีคนเทขายกันตรงนี้เยอะวานเห็นปุ๊บก็ฉันจะไม่ขายตรงนี้แล้วกันฉันขายทิ้งก่อนเลยแล้วกันใครที่คิดว่าจะขายหกร้อยก็คงจะตั้งขายหกร้อยกันไว้เยอะนะครับแต่ไม่ถึงนะครับ ก็วานก็ เทก่อนนะครับเทเสร็จก็ไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เท่าที่มองนะครับจากแนวต้านอะไรต่างๆนะครับที่มันเกิดขึ้นในโซนตรงนี้นะครับมันก็เหมือนอยากไปต่อนะครับเหมือนยังไม่ยอมแพ้นะครับยังคิดว่า ยังอยากไปต่อนะครับแต่ทีนี้ถ้ามาดูนะครับตรงนี้อาจจะทำ A นะครับลง A มานะครับ ขึ้น B นะครับแล้วก็อาจจะย่ออีกสักครั้งหนึ่งไหมก่อนที่จะไปก่อนไปต่อหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าดูจากเส้น เอ็ม เอ ตอนนี้มันยืนอยู่ ข้างใต้นะครับยังไม่สามารถเบรกเส้น เอ็ม เอ ตรงนี้ได้นะครับ ก็โซนห้าร้อยเนี่ยพอมันลงมาแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างจะหนานะครับอย่างตรงนี้ห้าร้อยนะครับสังเกตห้าร้อยโซนห้าร้อยมันก็ เป็นโซนที่ต้องบอกว่า อ่ามันเป็นแนวต้านสำคัญแล้วกันนะครับเนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญแล้วก็ อ่า เป็นจุดที่ถ้าเบรกขึ้นมาได้เนี่ยก็ยังมองว่ามีโอกาสที่จะไปต่อได้นะครับ อ่ะ ทีนี้ ในส่วนของครับนะครับถ้าคิดว่าอยากจะเก็บของจริงๆผมก็ยังมองมองอยู่นะว่ามันอาจจะลงมาทดสอบ retest ข้างล่างแถวๆนี้อีกสักครั้งหนึ่งสี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบประมาณโซนนี้นะครับ ก็ อ่ะ คิดว่าเดี๋ยวอีกสักพักนะครับ อาจจะต้องดูไปก่อนว่าสามารถที่จะยืนเหนือ ห้าร้อย ไหวหรือเปล่านะครับ ถ้ายืนเหนือ ห้าร้อย เหนือเส้น เอ็ม เอ ต่างๆ ตรงนี้ได้ก็เก็บของกันนะครับ แต่ถ้ายืนไม่ไหวนะครับ ก็มารอเก็บตรงนี้ ตรงนี้อาจจะเป็นแนวรับที่สำคัญ อาจจะวิ่งไล่เส้นฟ้าตรงนี้ลงมาก็ได้นะครับ อ่ะ วิ่งไล่ลงช้าๆนะครับ แต่ก็เท่าที่ดูตอนนี้มีการ listing หลายที่นะครับ เห็นไปจอยหลาย exchange นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีให้ short ได้หรือเปล่านะครับ ถ้ามี short ได้เมื่อไหร่ก็คงไม่รอดนะครับ แต่ถ้า short ไม่ได้มีให้ spot อย่างเดียวก็ยังลากได้อย่างเพลินๆนะครับ วาฬก็ยังลากเพลินอยู่นะครับ แล้วก็จำนวนเหรียญอาจจะมีไม่เยอะมากครับ ก็ทำให้ราคาอาจจะไปได้ไกลอยู่นะครับ ก็ ยังมองอยู่ว่าอ่ะครับยัง ครับยังพยุงตัวอยู่ในโซน สี่ร้อยถึงห้าร้อย ตรงนี้ก็ยังถือว่าโอเคนะครับ คนที่ติดอยู่ตรงนี้ก็รอไปก่อนแล้วกัน ยังมีโอกาสได้ลงอยู่ นะครับ ต่อมานะครับคือ JFIN นะครับ JFIN ก็เหมือนกันเลยนะครับ เป็นเหรียญปั่นทรงเดียวกันนะครับ เมื่อเช้าก็ ขึ้นไปทำ all time high ใหม่หรือเปล่า ไม่ใหม่ อ่ะ ของเดิมมัน หนึ่งร้อยสี่สิบ ตรงนี้เกือบถึงเนาะ แต่ไม่ถึงนะครับ เกือบถึงแต่ไม่ถึง ก็โดนเอาลงมาก่อนนะครับ หลังจากที่เคยไปทำไฮอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่า ซึ่งขึ้นไปได้ยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับกลต.ยังนิ่งอยู่นะครับกลต.ยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไง นะครับ จะตรวจยังไงยังทำไม่เป็น นะครับ อ่ะ ก็ตรงนี้ก็จะเกิดแนวต้านใหม่ขึ้นมาแล้ว ดังนั้น JFIN เนี่ยโอกาสที่จะขึ้นไปมากกว่า ไฮ เดิมได้เนี่ย อาจจะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าพอทำ ไฮ แล้วนะครับ ไม่ขึ้นต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นแนวต้านนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเรามาลองดู สี่ ชั่วโมงเนี่ยนะครับ เมื่อเช้าที่ทุบลงมาเนี่ย มันทุบสุดเลยนะครับ ทุบสุด ลงมาสุด สี่ ชั่วโมงตรงนี้นะครับ แล้วก็เด้งกลับขึ้นมาในโซน อาร์ เอส ไอ ห้าสิบ นะครับ ที่มีโอกาสที่เหมือนอยากจะไปต่อนะครับ ก็มองมองอยู่ว่าอาจจะมีโอกาสที่ JFIN จะสามารถ เบรกตรงนี้แล้วก็ขึ้นมายืนตรงนี้แล้วค่อยๆ ไซด์เวย์แล้วขึ้นต่อไหมนะครับ ตรงนี้ก็มารอดูกันทีหนึ่งนะครับ ถือว่าลงมาแต่ไม่หลุดนะครับ พวกเส้น อาร์ เอส ไอ ต่างๆนะครับ แต่ถ้าเกิดไปมองในกราฟ Day เนี่ยนะครับ มันก็ดูเวอร์วังไปนิดนึงเนาะ ลงมาแล้วไม่หลุด เอ็ม เอ ยี่สิบ เนาะ เด้งกลับเลยนะครับ ยังถือว่าเป็นสัญญาณกลับตัวที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ตรงนี้มองว่า JFIN มีโอกาสเบรกแล้วไปต่อได้ ถ้าเกิดว่าปิดแท่ง Day แบบนี้นะครับ ก็มีโอกาสไปต่อได้ เพราะมีแรงดันซื้อกลับขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับ เหรียญซิกนะครับ เหรียญซิกก็เหมือนกันเลยนะครับ น่าจะคนคนเดียวกันที่ทุบแล้วก็เป็นคนเดียวกันที่ลากนะครับ ก็ถ้ามองจากกราฟ สี่ ชั่วโมงนะครับ ลงแตะสุดเหมือนกันแล้วเด้งกลับขึ้นมาตรงนี้นะครับ มองว่าคนเดียวกันนะครับ ที่ลาก JFIN คือคนที่ลาก คนเดียวกันแน่นอนนี่ถ้าเราสังเกต นะครับ อ่ะ ก็ เกิดการ เกิดการเบรกลงอย่างแรงแล้วก็เด้งกลับขึ้นมา แต่ว่าดูทรงแล้ว SIX ไม่ได้สวยเท่ากับ JFIN เมื่อกี้ที่เห็นนะครับ แต่ว่าตอนที่ตกลงมาเนี่ย เอ็ม เอ ยี่สิบ รับไว้ได้เหมือนกันเลยนะครับ ดังนั้นถ้าหลุด เอ็ม เอ ยี่สิบ ตรงนี้นะครับ บอกเลยว่ายับนะครับ มีโอกาสร่วงลงมานะครับ ที่โซนแถวๆหกบาทเหมือนเดิมสมชื่อมันนะครับ SIX นะครับ ก็ตรงนี้พอเบรกได้ก็ขึ้นปั๊มขึ้นไปนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็พยายามจะขึ้นมาแต่ก็ต้องดูนะครับว่าปิดแท่ง day แล้วจะเปิดเขียวต่อไปได้ไหมนะครับ ก็ถ้าให้มองมองจริงๆเหรียญ KUB กับเหรียญ JFIN นี่ อ่า KUB ดูดีกว่า JFIN อยู่พอสมควรนะครับ ก็ยังไงก็อาจจะต้องพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับ GuildFi นะครับสำหรับคนที่ อยากจะเก็บของนะครับ ตอนนี้ผมมองว่า GuildFi เนี่ยนะครับ มีการเบรกขึ้นมานะครับ แล้วก็ลงมา retest แนวรับแล้วนะครับ ตรงนี้ถือว่าลงมา retest แนวรับแล้ว ไม่หลุดนะครับ ก็มองว่าสำหรับ GuildFi เนี่ยนะครับ ก็น่าจะเริ่มที่จะเก็บของได้แล้วนะครับ ดูจากราคาไทย ราคาไทยมันจะเป็นกราฟใหม่ มันเลยยังมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ก็ตอนนี้ถ้าให้มองก็คือถ้าราคามันอยู่ที่ แปดสิบแปด แปดสิบเก้า แถวๆนี้น่าจะพอเก็บได้ละนะครับสำหรับ GuildFi นะครับอ่ะส่วนตัวกราฟ สิบห้า นาทีนะครับ ก็อ่าก็หลุดลงมาพอสมควรนะครับ ตรงนี้เหมือนจะทำคล้ายๆ Double Bottom แล้วนะครับ ก็คิดว่าราคาน่าจะมีการเด้งกลับขึ้นมาเร็วๆนี้นะครับ ตรงนี้นี่เบรกแนวต้านไม่ได้เนาะ เห็นมันหลายแท่งเบรกไม่ได้ ก็เหมือนมีแรงเทแรงเทลงมาเรื่อยๆ หรืออาจจะเป็นการปั่นเล่นรอบไปก็ได้นะครับ ก็มองว่า GuildFi อ่าถ้า test เมื่อกี้เราไม่หลุดนะครับ ก็น่าจะมีโอกาสที่จะเริ่มกลับตัวกลับขึ้นไปนะครับ เห็นโปรเจกต์มันเริ่มที่จะไปจับมือกับเหรียญเกมหลายๆเหรียญที่มันดังๆแล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเก็บของไว้ที่โซนประมาณ แปดสิบแปด แถวๆนี้ก็ได้นะครับ ถ้า btc ไม่ลงหรือว่าอะไรไม่ลงก็น่าจะมีโอกาสไปต่อได้นะครับอ่ะทีนี้ ถ้าหากว่าอ่าดูจากเหรียญต่างๆตอนนี้นะครับ btc ก็ยังนิ่งๆอยู่นะโชก็ลงมานิดหน่อยนะครับ อี ที เอช ก็ลงมานิดหน่อย ตัวที่เหมือนวันนี้จะไปต่อได้น่าจะมีอ่าแค่ไม่กี่เหรียญเท่านั้นเอง เหมือนที่อยู่ดีๆก็โผล่มานะครับ ก็น่าจะเป็นซูชินะครับซูชิไอคอนนี่มีอีเวนต์นะครับ แล้วก็ Binance ก็อย่างที่บอกนะมันค่อนข้างแข็งนะครับช่วงนี้อยากจะไปต่อนะครับมันก็ปั๊มขึ้นมาแหละนะครับแล้วก็ลงมาที่เดิมนะครับเหมือนมันรู้ว่าจะโดนทุบเนาะมันก็ปั๊มขึ้นมาก่อนแล้วก็ทุบลงมาก็ลงมาอยู่ที่เดิมนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ อ่ะ ก็เค้กก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับเค้กเริ่มกลับมาแล้วจากสิบเนี่ยก็เด้งกลับมา สิบสองจุดเจ็ดห้า สิบ จริงๆเมื่อวานนี้มันไปสิบสามกว่าด้วยนะก็โดนลากลงมาหน่อยนะครับ เหมือนทางทีมฝั่ง Binance เนี่ยพอจะรู้ว่าจะโดนทุบเนาะก็ลากขึ้นไปก่อน นะครับทุบลงมาก็ลงมาที่เดิม นะครับหลายเหรียญก็ วันนี้ก็ลงค่อนข้างหนักพอสมควร นะครับก็ ยังไงก็มารอดูกันว่า btc จะทำโค้งสำเร็จไหมนะครับแล้วก็ จะสามารถทำ Cup and Handle ได้ไหมหรือว่าจะเบรกลงข้างล่างนะครับถ้ามันเบรกลงข้างล่างเนี่ยก็คงต้องใช้เวลาสักสองอาทิตย์นะครับถึงสามอาทิตย์เพื่อให้มันจบขาลงนะครับ แล้วก็ค่อยกลับขึ้นมาหลังปีใหม่ นะครับ ก็ยังไงหากวันนี้ใครชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับแล้วก็ หากใครอยากติดตามในเพจก็สามารถติดตามในเพจได้ใน Facebook นะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับก็ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ